สบายดี กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ หลังจากที่สาวคัทไม่ได้ลงคลิปหลายมื้อเติบเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สาวคัทสิเอาเครื่องไปแจกเนาะ ให้เขาเจ้าอยู่เขตนอกพู้นละ แต่ก็ต้องเลือกหมู่บ้านที่คนมีหลายหั้นนะ กะซื้อเครื่องนี่คือมันพอกันเนาะ แต่ย้านเครื่องมีพอกัน ย้านแบบผู้ได้ผู้มีได้หั้นนะ เขาเจ้าก็สิว่าอีก สาวคัทก็เลยสิเลือกไปหมู่บ้านที่สาวคัทไปสะดวกไปง่าย แล้วก็คนมีหลายปานเลยหั้นนะ เพราะว่าอากาศก็ค่อนข้างแบบว่าเย็นแล้วเนาะช่วงนี้ บ้านสาวคัทไม่มีแดดเลย มีแต่ลมแล้วก็หนาวเนาะ เริ่มหนาวแล้ว นี่เป็นเสื้ออ้ายฝั่งไทยเพิ่นฝากมาให้เนาะ เต็มกะลังเลย นี่นะ เพิ่นแพ็คใส่ถุงแบบนี้มา หลายโตเลยเนาะ เป็นแบบนี้ บางถุงก็มีสองโตนะ เต็มกะลังเลย กะลังบักใหญ่เลยนะ แล้วสาวคัทก็สิไม่ได้ถือเป็นกะลังไปแบบนี้เนาะ เพราะว่าจักสิถือไปได้เลย มันใหญ่ มันหลายเติบเด้นี่นะ มีแต่สาวคัทสิเก็บใส่ถุงไปเนาะ แล้วก็เอาไปเทอยู่บ้านเขาเจ้าแหละ เขาเจ้าเลือกเอา บางทีก็สิแจกเป็นถุงเป็นถุงไปเลย เดี๋ยวมาเบิ่งกันทางสาวคัทเด้อเนาะ สาวคัทก็ไปแลงแล้วนะ ตอนนี้ก็ประมาณ 3-4 โมงแล้ว เพราะว่าเขาเจ้าสิอยู่ช่วงแลงๆหั้นนะ ส่วนหลาย ถ้ากลางเว็นเขาเจ้าก็ไปโซนมันไปอะเลยเนาะ เดี๋ยวสาวคัทก็สิเดินทางไปก่อนเนาะ มื้อนี้น่าสิมีได้แวะซื้อขนมไปแจก เพราะว่าบางทีสิเอาเครื่องไปเลยหั้นนะ ถือเครื่องมาลุงตุงตังไป แล้วก็ยะยะแวอยู่ตลาดเนาะ อยู่สิกลายไปเลย นี่นะ เครื่องทั้งเบิดก็บักใหญ่เลยเนาะ เป็นแก๊สเป็นกะลังบักใหญ่เลยนี่นะ มีแต่เสื้อกันหนาวเบิดเลยนะ เป็นเสื้อมือหนึ่งแล้วก็มือสองเนาะ ขอบใจอ้ายฝั่งไทยหลายๆเด้อที่ฝากมาให้สาวคัทไปแจกเด็กๆเนาะ เขตชนบท เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันมื้อนี้เนาะ สาวคัทสิเอาไปแจกเบิดนี่ล่ะ หอบไปเนาะ สาวคัดหากนมาฮอดเนาะสาวคัดมาอยู่บ้าน ทางแบงเนาะนี่ก็เคิง นี่อีกก็เคิง นี่ ดีกำลังเอิ้นเด็กๆมาเอา
ไป ไปเอาไป
สบายดีลีอา
ไปดี
สบายดี
ไปดี บ่สบายสับ เป็นไข้หลายมื้อแล้ว
นี่เนาะ
นี่เอาน้ำให้ชาวคัดนะลูก
หมู่บ้าน
เอาน้ำกับจอกนี่
ทางแบงเดี๋ยวสาวคัดสิมาแจกเคิงอยู่นี่แหละ
นั่งเลย
เสียใส่อันปูเสื้อเฮอ
มา
สิเทเคิงเนาะ นี่เขาเจ้ามาทาหรือเอาเคิงละ <laughs> มาหอดยามแลงผัดว่าแดดอ่อนๆเนาะ แดดคาบหนึ่งแล้วก็เช้าเนาะ ตอนเช้าก็มออ้ออยู่หักซวยหมาไม่มีแดดเนาะ
นำไป
เนาะ
อะไรแกบ่ ได้มันให้ครับ เปิดแล้วบ่ อ้าว
เบิ่งเลยมีแจกมึงกะ5 โมงเมื่อ
เออ
แต่สคัดสิมาเทเคิงเลยเนาะ เทเคิงแล้วก็เฮอเขาเจ้ามาเลยเอาหะนะพอดีเพิ่น
อ๋อมึงยายให้โลด เลือกแล้ว
ยังไม่หูเลยว่าตัวเลยตัวน้อยตัวใหญ่
มันสิบ่ทันกัน มึงอันนั้น
เห็นเลยวะ
มึงเอาออกแล้วมึงก็เอาให้เลย
ใส่เอสอันนี้ มันก่อนมันมีบางช่วงกับมีซองโตดิ
เออ
พอดีไพ่อันนี้นี่มาเลือกเอาดูไพ่หมักสีแดงนี่
อ้าว
พอดีอยู่บ่เจ้า
นบเต้เนาะนบเต้
มาเข้ามานั่งเลือกเอาในนี่มันนี่
ตำตัวพอดีอันนี้นางเนี่ยบะนางเนี่ย ตำตัวเก็ดเนื้อ
เด้ไพ่สีเอาตัวนี้
ตำเก็ดเลิกกินแล้วตำ
มีทง มีตัวพอดีอันลีอาอยู่บ่วะ
ใช้เรานี่นะ นี่
นี่มาเลย
นี่นะนี่เข่านี่ลูก บ่ถ่ายก็ได้
มีเฮากล้อง
เด้พูดผมไปถ่ายรูปอะ
เด้ไพ่สีเอานี่
นี่คำ ไปนี่เข้าได้ลูก เข้านั่น โอ้ไปอยู่ไปนั่งอยู่หั่น
เลือกเอาเมนูนี่จะอยากได้ตัวใด
เนี่ยตัว
มันบ่มีตัว อยากได้ตัว
เลือกเอาลูก
ไพ่สีเอา
เออตำเอาเปลี่ยนตัวนะเออ นาวนบเต้โนอีกละ
น บ
นักเรียนในกระดังตรู
เอาตัวนี้บ่มีบ่
เอาไว้ก่อน อ้าวมูดยังกี่กันแต่ยังกี่ปะเด้อเอาตะกูยังกี่ปะเด้อ
นี่เด้นี่
เด็กน้อยก็ได้เนาะ
น้อยเอาอยู่บ่นี่นะ
นี่ ลีอามันมีตัวน้อยกว่านี้อีกบ่
จักแหละ
เอาให้ทอนก็ได้พอนะนบเอาทอนเลย
เอาตุ้ยใส่นี่
อ้าวตัวน่าเจ้า
อันนี้ได้ไฟเสียว
อ้าวใช่
ไฟเสียว
เอากี่น่ะน่ะอันนี้ล่ะ
อย่ามันมาพอกันผู้ละ
ได้จักลัก
แล้วแต่เจ้า
นี่เด้
เดนนี่ตัวไหนงามอ่ะนี่นี่ตัวนี้ งามอยู่เลยนี่เอากี่หมื่นเอ็ดหมื่นไอ้เบิร์น ขอบใจเด้ นบฮอกันละตะดักเชื่อบรูในเชื่อตะดักลือ
มีแต่โตงามๆอยู่เนาะเคิงกะเบิ่งนะ
งามอยู่
ไฟเสียวตัวนี้
อ้าวนางอ้าว
มานักเฮียนเลย
งามอยู่เนาะ
งามอยู่ตัวนี้
เอา
เอ็ดใครเบิร์นเอ็ดอากินน่ะสิ ห่าง เอ็ดเพื่ออะไร
เลือกเอา
เฮ้ยเก็บพอดี
งามอยู่บ่ตัวนี้
ตัวนี้งามอยู่ไอ้อันอากีไอ้ล่างไอ้ล่างไอ้ล่างพอดีไอ้ล่างกี่
มีแล้วบ่ดูนี่
ตัวนี้เอาไว้ลูก เอากระหาฮะ มาละอ่อนไหม
จั่วอะไรกันแกดแบบละ
แกดไอ้เบิร์น
ไม่เบิร์นเจ้ มาโกบได้ไหมได้
ไอ้เบิร์นเจ
มันน้อยโพดตัวนี้ให้ นี่เอานี่ ไอ้เจ็บนี่
นุ่งดูนู่นนี่
โบพอดีดอกตัวนี้มันน้อยโพด
น้อยพดบ่ไอ้เบิ้ลเจ้แล้ว
เออ ในวันนั้นนี่
แกดแหว
ให้นี่ให้ผู้นี้นี่คัดนี่ให้ผู้น้อยนี่ เอาเจ็บเอานบอัน เอาเด้อเอาเด้อ
ตาหันหลวงขอบใจไปใจไป
ไอ้หลับนะ
ไอ้หลับเอาไอ้หลับ
อันนี้ได้เลยหลับผู้หญิงอยู่บ่นี่
เอาเล่าจ้ะ
ยิงบ่พอดีบ่
ผู้หญิงอยู่แต่มัน เอาลองเบิ้งนุ่งเบิ้งดูนี่
เอาดูนี่
ดูนี่นุ่งเบิ้ง
นี่เด้
ตัวนี้ก็งามนี่นี่ตัวนี้ก็งามนี่นี่เอาตัวนี้ซะนี่
ตัวนี้
เออเอาไว้ก่อนอันนี้มันเดือดเลยจะเอาให้เจ้าเลย
ตัวนี้คือกันเลยอันนี้
ตัวนี้นะ
บอให้
นี่ได้เสื้อผู้ชายอันนี้
เอาโอเคโอเคไอ้ท่านเอา เขาหัว นบบ่งาม ไอ้สีบัวนี่ก็งาม นี่จะเอาตัวนี้นู่นนี่ ก็เป็นลายแท้จะเอาตัวไหน
นี่เอาไว้เอาไว้ก่อนตัวนี้
เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
แล้วการประดวง
เอาไว้ เมนเจ็บ
บักนาวเลย
ยำนาว
ไปเดี๋ยว
นางละ
อะไรอะไรแกะ
เอ็ดอะหัง อ้าว
อ้าวหังอ้าวไม่
เออ
ว่าหอน
เอามาเอา
อ๋อได้นบกินลอกกระทือแก รวยแต่กี้เจอ เอาครับเนาะ
ใครสิเอาอันนี้
เอาเหล้านะเอาแซ่
เส้น
นี่ตัวนี้อีกตัวนี้
เละเรา สมหวัง เก็ตอันไหนมาอันน่ะเจแอนสมหวังพอดี มุนมูอุ่นมูมุนมูอุ่นไปเลย
มั่มอะไร
ให้ไอ้รับนบดูลูกนบอ่ะนบไอ้รับนบงามๆแน่เออ นั่นแหละงาม น้องอาดิสะ น้องอาบ่เอาบ่น้องอาบ่เอาบ่ลูก
นี่ตัว
น้องอาบ่สนน้องอา
นี่เด้ เสื้อกันหนาว
เสื้อกันหนาว
นี่เด้พาสิเอา
เอาเลยเอาไหนเลย
จากโตแล้วว่าเราได้ รับ
น้องอาได้บ่ตัวน่ะ
ใหญ่โพด
ใหญ่โพด
ดอนยาวอันอยู่บ่า
พาสิเอา
อากี้ได้เก็ตกินน่ะเจ อากี้เอาอากี้เอาไอ้ดอกอากี้
ชอบอะไรดีชอบ
จับว่าใส่ว่าทงนี่เอาไหม
ไอ้ล็อกมา
ใส่
เอานี่เลือกเอาไว้ตอนนี้จะเอาตัวใดนี่
เอาโลดตามโต
เละอากี้ไข่ละ
จะมักสามโต
อันนี้ใหญ่บ่เละ
เสื้อผู้ชายด้วยนี่นะ
ไอ้ไข่
เอาไอ้
เอา
มา
เอา
ขอบใจ พืชอะไรครับ ไหนละกัน
โอ้สีสดใสอะไรนี่
อย่าเบิ่งมานำไปเลย
เอาเลย
อย่าเมาเลย
ไหนเลยเด็ก
โดนพอดีอันนี้มาให้ใส่ลูกเรา
เล็กน้อยเล็กน้อย
เด้
เอาเอ็ดขัดมาเอ็ดเอาไปเอ้ยป้าป้า
เอ้ยให้เสียวนี่
เนี่ยถอนไปได้น้องถอน เอายันไหนเนี่ย ส่งบ่นะเดี๋ยวให้พวกนี้นี่ ในร้านคุณ
เอา
เอามาถอนไอ้
อยู่บอกมือว่างามอยู่อันนี้
จัก ตัวนั้นนะงามเอาตัวนั้นซะ เอาเข้าไปนี่เดียถอนนี่พอดีนี่ เอ็ดเอานับนบเอาถอนนบ นบเหรอเอ็ดเด้อเอ็ดเด้อ
เอาเลย
เอ้ยหลานบ่ใส่ได้นี่ขี้ดื้อนี่
สคัดแจกเธอเบิดแล้ว ทุกคน หมู่บ้านนี่ก็ เจ้าไม่อยู่ได้นะ
นายจดตลกนะ
เอาคะแนนยัง
เอาคะแนนยังไม่ไอ้ตลก
ได้นะ ใส่ถุงนี่ดูนี่
เอาคนถ่ายรูปเอาอะไรถ่ายรูป เอาไปเลยเลย เอามุดไว้ยันให้ไว้ เด้อ เดี๋ยวได้ หนึ่งสอง สามอย่าได้เอาต่อไปเด้อ หนึ่งสองสาม งามงาม
ได้เคิงมาแล้วพุละทง <laughs> ฟ้าพอดีนุ่งเลยไปตาอุ่นคักเสือตัวนี้
ไปไป แม่น
<laughs> งามได้ดิ
อุ่นเลย
พอดีเลยเอาหลับเอาหลับคือเลยโอ้
ยามหนาวติดกระดูกพอ
คือเลยเอาหลับนี่คือเลยโอ้ไอหลับคือเลยนี่ป้าเถอะ
ยามหนาวเด้
เออ
นี่ไอหลับเท่เลยไอหลับนี่เอ้ย
โอ้
ขอบใจด้วยขอบใจสาวด้วย
ขอบใจเด้อขอบใจสาวด้วยลูกขอบใจด้วย
ขอบใจเด้อบัดนี้
ใจขอบใจหลับ
ขอบใจ
ขอบใจงามงามเลย
โอ้ขอบใจงามๆเด้อขอบใจงามๆเด้อโอ้จอนส่งจอนเสืออ้าวขอบใจดีๆลูกขอบใจดีๆโอเคขอบใจสาวพัดเด้
ทุกงามเลย
อืม
อ
อ้าว
กาลึกลวด
ไอ้รับ
มีแต่เขิงเด็กน้อยแต่ไม่มีเขิงผู้ใหญ่เนาะก็เลยได้แต่เด็กน้อย ผู้ละโตสองโตเนาะ
เจ็บนะลึบ
ถ้าไปหมู่บ้านอื่นก็น่าสิมีพอ เนี่ย
อุ่นบัดนี้
พอดีเลยจ้ะ
ขอบใจเด้อ
โดยขอบใจเช่นกันเด้อสาวพัดเด้
ไอ้
<laughs>
อ
เหี้ย สุดเปาะเลยหาลูกได้แล้วเขาเปิดไวไฟให้แล้ว เดี๋ยวถ่ายก่อนมีสัญญาณก่อน
พอดีอยู่ว่านู่นนี่
พอดี พอดีบ่นี่ ช่วยกันปั่นให้เอ้ยมืดน้ำตัวหนึ่ง
คนอยู่หมู่บ้านเขาเจ้าได้เคิงเขาเจ้าก็กลับเลยเนาะ สำคัญเดี๋ยวจะหน่อยก็กลับบ้านเลยเนาะยังไม่ได้เอ็ดแนวคิดแรงอะนะมากับคำเลย
ได้ต้องไปไกลหนึ่ง
คลิปนี้สำคัญก็สิได้ปิดไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ
ไปไกลหนึ่ง
มื้อนี้ก็ไม่ได้อันซื้อขนมมาแจกเด็กน้อยเลยเพราะว่าถือเครื่องมาลุงตุ้งติ้งแล้วกลายออกมาเลย อยู่หมู่บ้านทางแบงเนาะ
ตัวนี้ก็งาม
ชีบัว
คลิปนี้สำคัญกับปิดไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ ขอขอบใจ FC ฝั่งไทยนำทีพาเครื่องมาเหอะเด็ก
ขอบใจหลายๆเด้ อ ขอบใจในลูกให้โนนีเปล่าเนี่ย
ใจเด้ อ
ขอบใจหลาย
<laughs> บ๊ายบายพ่อม
ใจหลายๆ
ๆว่า งามแท้